เขาบอกว่า MVP เราบอกว่าเรามีต้นแบบก่อน prototype คือต้นแบบ เฮ้ย เราอยากจะสร้างโดนัท เปิดร้านโดนัทขาย ถ้าคนที่ไม่เรียน Lean Startup เป็นไงครับ เซ็ตร้าน renovate ร้าน คิดสูตรผลิตโดนัทขายเลย แต่เมื่อเราเรียน Lean Startup ปุ๊บถอยกลับมานิดนึง เฮ้ย เรา test ลูกค้าด้วย MVP ก่อนเราสร้างโดนัทขึ้นมาแล้วก็ test กับลูกค้า ลูกค้าชอบกินสตรอเบอรี่เราทำสตรอเบอรี่ขาย ลูกค้าอยากกินชาไทยทำชาไทยขาย เพราะฉะนั้นตอนใช้หลักการ MVP ปุ๊บ resource ที่ใช้น้อยกว่า และเริ่มธุรกิจได้เร็วกว่า เอา feedback ลูกค้ามาปรับปรุงพัฒนาต่อ อันนี้คือหลักการที่เราสามารถเอา MVP ไป test กับลูกค้า ใช่ไหมครับ เรียนรู้ใช่ไหม สร้างแล้ววัดผล เสร็จแล้วตัดสินใจว่าอะไรครับ จะไปต่อไหมหรือจะเปลี่ยนทิศทางเนาะนี่คือพื้นฐานของ MVP และ Lean Startup นะครับ